สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่ Heaven Marble นะคะ มารอบที่2แล้วค่ะ เนื่องจากว่ารอบแรกเนี่ย น้องก็มากับดาแหละ แต่ว่าคนเยอะมาก ก็เลยได้กลับไปต่อ คือไปหาที่อื่นใหม่นะคะ แล้วรอบนี้ก็เลยมารอบที่2 ซึ่งเราได้เข้ามาร้านแล้ว นี่ มากับน้องสาวนะคะ ดู ร้านก็คือแบบจะเป็นสีขาวเลยจ้า พอเป็นสีขาวปุ๊บ เราก็จะดูแบล็คเลย นี่ดูสิ น่ารักมากบราวนี่อ่ะ โอ้โห น่ารักมากทุกคน ชีสเค้กบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มอคค่าค่ะ โกโก้ น้องสาวของเรานะคะ เข้มข้นมาก บลูเบอร์รี่นะทุกคน สดมากทุกคน ตอนนี้ออกมาข้างนอกเนี่ยนะคะทุกคน ที่นี่ก็แบบ คือมันมีที่ถ่ายรูปแบบเยอะแยะขึ้นมา บุกเบิกขึ้นมาแบบโอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวเหลือโซนหนึ่งข้างนอกนะคะ ที่เป็นกระบองเพชรนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้ก็มีหน้าที่ถ่ายรูปให้น้องสาวก่อนนะคะ
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this.
I'm far away from Earth and I wanna know if you exist.
นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นโซนใหม่ของ Heaven Cabo นะคะ เฮ้ย Heaven Marble นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้แต่แดดร้อนเวอร์ นี่นะคะ แล้วก็มีตรงนี้ที่เขากำลังต่อเติมใหม่นะคะ คาดว่าน่าจะเปิดเร็วๆนี้อีกสัก 3-4 เดือน วันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ เพราะว่าแดดร้อนมาก นี่ขนาดว่าเรามาเช้านะ เรามาถึงที่นี่ 10 โมง 10 นาทีประมาณนี้ แล้วก็แบบคนน้อยอยู่แต่ว่าตอนนี้คือเริ่มทยอยมาแล้วจ้า แล้วแบบเยอะแล้วก็เลยว่าโอเคพอละจะกลับละ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย